ไม่ได้ถาม แต่ก็จะตอบ Let's go.
พี่ชื่ออะไร
ชื่อคริสนะครับ
ทำไมถึงสร้างช่องขึ้นมา
ที่สร้างช่องเนี่ยก็อยากจะโชว์ผลงานและความสามารถพิเศษผ่านโลกโซเชียลครับ
ช่องพี่เป็นแนวเกี่ยวกับอะไรครับ
แนวทางในช่องนี้ก็คือให้สาระแล้วก็สิ่งบันเทิงเกี่ยวกับดนตรีทั้งปวงครับ
พี่เรียนสายอะไร
สายสองครับ
อย่ากวนครับพี่
สายศิลปกรรมศาสตร์ เอกดนตรีครับ
เห็นเขาบอกกันว่าเรียนดนตรีมันง่าย จริงหรือเปล่า พี่ชอบกินอะไร
เวลาพี่หิวเนี่ยพี่ก็จะกินข้าว แต่ถ้าเวลาห้าวเนี่ยพี่ก็อยากกินส้นตีน
รู้สึกยังไงกับคลิปนี้ที่มีคนดูเยอะที่สุด
ก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่ผลตอบรับดีขนาดนี้ แต่ก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ายังไงก็ฝากผลงานคลิปอื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่าก็ตั้งใจทำมากๆเหมือนกัน คลิปให้สาระเกี่ยวกับเรื่องเพลงดนตรีต่างๆ หรือไม่ก็คลิปที่ผมแสดงคีย์บอร์ดหรือดนตรีแต่ละประเภทก็ได้ครับ
มีอะไรอยากจะบอกไหมกับคนที่จะเรียนสายนี้
หนีไปครับ
ฮ่าฮ่าปิดคลิปแบบเท่ๆหน่อยครับ
ผมคริสนะครับ และเจอกันคลิปหน้า Let's go.